สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปไก่กันนะครับ ไก่นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยง นะครับของเรานะครับ มนุษย์เราแล้วก็บางทีก็ใช้เป็นอาหารแล้วก็ออกไข่ให้เรากินนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตรง มุมซ้ายด้านบนของกระดาษหน้ากระดาษนะครับ วาดตาขึ้นมา กลมๆขึ้นมา โตๆเลยก็ได้ครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ กลมๆหนึ่งวง ใส่ กลมๆข้างในอีก หนึ่งวง ใส่แววตาข้างในแล้วก็ แรงเงา ระบายสีดำลงไปเป็น ลูกในตาของไก่นะครับ ได้ดวงตาไก่เสร็จแล้วเราก็จะวาดหัวไก่แล้วก็คอไก่ลงมานะครับ โค้ง ด้านบน นะครับ แบบนี้ เห็นว่าครูเว้นฝั่งนี้เยอะกว่าเพราะว่าจะได้เป็น ท้ายทอยไก่นะครับ ท้ายทอยก็คือส่วนหลังของไก่นั่นเองนะครับ ดึงลงมาแบบนี้ นะครับ ทันนะครับ เสร็จแล้วบนหน้าไก่เขาก็จะมีหนังเขาเรียกหนังหน้าไก่ครับ มันเป็นหนังหน้าของไก่จริงๆนะ ไม่ใช่ครูพูด สับสแลงนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นหนังอยู่บนหน้าของไก่ครับ เป็นสีแดงครับ เนี่ยเขาเรียกหนังหน้าไก่นะครับ แล้วก็ ใส่จะงอยปาก พองาม นี่ จะงอยปากพองาม เสร็จแล้ว ความเป็นไก่มันต้องมีหงอน หงอนก็คือหนังอยู่บนหัวไก่นะครับ ใส่หงอนลงไป ไม่ใหญ่มากครับกำลังดี แค่นี้พอ นะครับ แล้วก็ตรงใต้จะงอยก็จะมี เหนียงไก่ ใส่เหนียงไก่ลงไปนะครับ รูจมูกสำหรับหายใจ ก็ได้หัวไก่นะครับ แค่นี้ ก็ได้แล้ว หัวไก่ นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะมาลง ในส่วนของ ตัวไก่นะครับ ลากเส้นตรง จากตัว ส่วนคอนะครับ ลากตรงมา เป็นเส้นแนวนอนนะครับ แค่นี้ก่อนนะ แล้วก็ วาดส่วนท้อง ต่อลงไป ไม่ต้องใหญ่มากนะครับแค่นี้ก็พอ นะครับ ใส่ปีกของไก่นะครับ ใส่ปีกของไก่ นี่ถึงนี้ นะครับ ใส่ขนปีกให้ไก่หน่อย นะครับนี่ได้ขนปีกของไก่เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะได้ตัวไก่นะครับ เสร็จแล้ว ใส่ ขา ให้ไก่นะครับ2ขา ด้วยกัน ดึงลงมาดึงลงมา ดึงลงมา ดึงลงมา คือ สำหรับรูปนี้ครูจะวาดเป็นไก่ตัวผู้นะครับไก่ตัวผู้ก็จะมี เดือยนะครับแล้วก็ขาค่อนข้างใหญ่กว่าไก่ตัวเมียนะครับเพราะเอาไว้ สำหรับต่อสู้นะครับ เท้าหน้า มีเท้านะครับมีนิ้วข้างหน้า3นิ้ว นิ้วหลัง1นิ้วนะครับ แล้วก็มีเดือย ใส่เล็บ นะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ หางไก่ครับหางไก่หาง ก็น่าจะ ประมาณนี้แหละ ก็จะได้แล้วครับ ไก่นะครับ ทีนี้ก็ ลงรายละเอียด นะครับ ใส่ ลายของปีกนะครับแล้วก็ ใส่ขนตรง ท้องนะครับ เสร็จแล้วครับไก่